นะครับในการให้คนก็
ครับ
เหมือนทางแบรนด์เขาก็อยากให้ผมเป็นตัวแทนของทุกคนให้มาบอกทุกคนว่า การบริจาคเลือด1ครั้งมันสามารถช่วยชีวิตคนได้3คนนะครับทุก3เดือนผมก็เลยแบบ
อืม
ถ้าเกิน1ปีก็12คนก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ผมอยากบริจาคเลือดอยู่แล้วด้วยก็อยากเชิญทุกคนมาบริจาคเลือดเพราะว่าช่วงนี้เลือดขาดแคลนนะครับก็อยาก
อืม
อืม
ให้ทุกคนมาช่วยๆกันเยอะครับ
ส่วนตัวเราเคยบริจาคเลือดมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
เคยแล้วครับแต่ว่านานมากๆแล้วครับ
อืม
ได้กลับมาบริจาคเลือดอีกครับ
อย่างหลายคนจะมองว่าเอ๊ะการบริจาคเลือดน่ากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไง
มันอาจจะมีคนกลัวเข็มแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเรา มันเหมือนได้สองต่อคือหนึ่งคือเราได้ออกกำลังกายในการทำให้คือเลือดเราจะต้องสะอาด
อา
แข็งแรงพร้อมให้กับทุกคนได้แล้วก็คือเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนเราได้ช่วยตัวเองแล้วก็ได้ช่วยคนอื่นแล้วก็เป็นการให้เลือดคือการที่
ครับ
เห็นผลเลยทันทีโดยแบบว่าไม่ได้แบบ รออนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับกับการให้เลือด
ครับ อืมเอาฝากเชิญชวนหน่อยครับให้
เตรียมพร้อมสำหรับ การเปลี่ยนแปลง ในด้านผลงานด้วยครับ
อืมการเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลงยังไงนะ
ทุกคนดูตื่นเต้นไม่ก็ทำอัลบั้มทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าแบบมีค่อนข้างจะมีปัญหามีอะไรเยอะแยะก็ค่อยๆเคลียร์ทีละเรื่องครับ
อา อืม
สำหรับปีนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้นไหมคะสำหรับผลงานของ
เรียกว่าเป็นสไตล์ที่ผมอยากทำมากขึ้นแล้วกันครับแล้วก็กำลังเริ่มทำอยู่ยังไม่ได้แบบปล่อยออกมาสักอย่างครับตอนนี้ก็จะมีผลงานที่ปล่อยก็คือไปร่วม
อืม
feat กับคนอื่นหรือว่าเป็นผลงานในด้านอื่นๆแทนครับ
อืมเรามีธงไหมคะว่าปีนี้เป้าหมายอะไรที่แบบตัวเองอยากทำมากที่สุดอะไรเงี้ย
อยากปล่อยบั้มให้ได้ก่อนครับ
อืม
มาเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงครับพอเวลา เราจะทำอะไรที่มันแบบ มี layer อะไรอย่างเงี้ยครับเลยแบบคิดเยอะผมเป็นคนคิดเยอะครับ
ครับแสดงว่าเรามีส่วนในทุกขั้นตอนในการทำเลยใช่ไหมอืมโตขึ้นไหมโตขึ้นไหมแง่
ใช่ใช่ใช่
อืม
โตขึ้นหรือเปล่าล่ะครับ
อืม
โตขึ้นนะครับในด้านผมว่าในด้านความคิดแล้วกัน
อา
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราทำสมัยก่อนแล้วก็แบบทำไปโดยที่แบบว่าไม่ต้องอะไรอย่างงี้เยอะแต่พอเราโตขึ้นแล้วก็แบบต้องมาคิดถึงหลายๆอย่างแล้วมันมีเรื่อง business เกี่ยวด้วยมีเรื่อง การลงทุนมีเรื่องอะไรอย่างงี้เกี่ยวเยอะแยะหมดเลยครับการคุยอะไรเงี้ย
อืมอย่างงี้มันตามมาด้วยความกดดันไหมครับลูกเพราะว่า
กดดันตัวเองยังเป็นคำตอบเดิมกดดันตัวเองครับแล้วก็ผมว่ามันกดดันผมว่ากดดันจากตัวเองนะเพราะว่าผลลัพธ์ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราชอบอะ
เออ อืม
มันก็คือผลลัพธ์ที่เราอยากได้อยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่ว่าเราไม่ชอบนี่แหละครับคือปัญหา
อืม อืม
ตอนนี้มันมาถึงประมาณขั้นตอนไหนแล้วอะเช
5% ครับ
ฮะ
5%
เจอ
5% ครับ ถอยลงเรื่อยๆครับ
<laughs>
ไม่เคยเพิ่มขึ้นครับผม
เออ
เออ เออ อะไรนะ
เอาละ
แล้วก็เรื่องล่าสุดผลงานที่เคยไปถ่าย
ครับ
MV กับมาเบลแฟนๆก็จิ้นใหญ่เลยสำหรับผลงานชิ้นนี้
ครับผม เอาแล้วครับผม
เล่าให้ฟังนิดนึงเป็นไงบ้าง
ขอบคุณสำหรับการตอบรับที่สำหรับทุกๆคนนะครับก็
อืม
อืม
มีผมปีที่ผ่านมาเราได้ทำ ผลงานหลายรูปแบบเลยมีร่วม featuring มีไปเล่น MV ให้มีไปถ่าย Dance Performance นะครับเดี๋ยวผมจะไล่มี feat กับอันนี้ก่อนครับ น้องๆ Mix Fruit นะครับ เพลงต้านไม่ไหวเนี่ยไปร่วมร้องเพลงแล้วก็เป็นพระเอก
อืม ค่ะ
MV
อืม
แล้วก็เพลงต่อมาคือ produce เพลงให้ก็คือเป็นโปรดิวเซอร์ทำดนตรีให้น้องไทโอเพลง
อืม
Oxygen นะครับผมแล้วก็มี ถ่ายเป็นพระเอก MV ให้น้องลิสานะครับ เพลง My Daisy ร่วมกับน้องมาเบลนะครับผมก็
อืม อืม
ที่พี่ก็ถามไปก็คือกระแสตอบรับก็ดีอะไรอย่างนี้ซึ่งดีทุกเพลงเลยนะครับ
อืม
แล้วก็เพลงต่อมาคือเป็น Dance Performance เพลง Heartstopper กับมาเบลนะครับก็จะเป็นวิดีโอเต้น
อืม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมี ที่เพิ่งปล่อยมาอีก อ๋อ ที่เพิ่งปล่อยมาก็เป็นของต้าอู Special Dance
อืม
อืม
Performance เพลงละลายนะครับผมก็ที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับ แล้วก็ล่าสุดเพลง I Love You I Like You I Love You นะครับของมัจฉานะครับก็เป็นรูป featuring ไปเป็นพระเอก MV กับร้องเพลงก็ได้
อืม
อืม
มีหลายอย่างให้ทุกคนได้ติดตามดูครับ
อืม
หลาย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 รสชาติครับผม
อืมแต่สำหรับคือเรียกว่าหลายๆผลงานที่ตัวเองไป X กับคนอื่นๆก็คือกระแสตอบรับดีหมด
ก็เป็นในหลายแนวครับเพราะว่าหลายๆคนก็ได้ชิมในแต่ละรสชาติที่แบบว่าผมไป
อืม
แล้วก็
อืม
ชอบแนวไหนก็จะเห็นกระแสแบบมันเป็นกลุ่มๆอะครับก็เลยแบบว่าหลายๆคนก็จะชอบกัน
อืม มันแตกต่างมากไหมคะกับการร่วมงานในแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบว่าปรับตัวยากไหมกับคนนี้เอ๊ะแล้วเดี๋ยวก็เราก็ไปกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
แตกต่างตรงที่ว่าสไตล์แต่ละคนต่างกันครับ
อืม
target audience เขาจะต่างกัน โอเคครับพูดเยอะเกินพูดแบบลึกเกิน แต่ละคนสไตล์ต่างกันครับก็คือความสนุกของเพลงก็จะต่างกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อืม
จะเห็นเราในบทบาทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าครับแต่ว่าคนก็เชียร์แบบจิ้นกับมาเบลเยอะไง
อืมจริง
อ๋อแล้วครับผม
เราเห็นกระแสไหมว่าแบบ
พอเห็นบ้างพอเห็นบ้างพอเห็นบ้างครับก็
ไวรัลพอสมควร
อืม
เห็น มีทำเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับผม
เออ
อืม
มันมีความเป็นไปได้ไหมถ้าแฟนๆเขาลุ้นจะพอขึ้นไหม
อืม
อ๋อน่าจะยากครับ ตอบขำกันใหญ่กัน
เออ
<laughs> ไม่เราเป็นคนร่วมงานกันอย่างนี้เรารู้สึกดีในการร่วมงานกับน้องครับเราเป็นแบบคน
อ่า ครับ
อืม
ที่แบบคุยกันเข้าใจร่วมงานกันได้ แล้วก็ร่วมงานกันสบายใจเลยครับ
อืมอืมอืมอย่างน้องเป็นแบบน่ารักไหมตอนร่วมงานหรือยังไงบ้างฮะ
อืม เออ
มันไม่เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นกันครับ ผมบอกแค่นั้นแหละครับผมมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเห็นกันครับ
อุ้ย
อืม
ยังไงอ่ะมันเขาไงโก๊ะหรืออย่างเงี้ยละ
เออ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 
<laughs> สนุกสนานสนุกสนานครับเราถ่ายกัน
เออสนุกสนานจอยๆอ
joy ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ืม
แสดงว่าตอนอยู่ในกองด้วยกันมันก็เป็นบรรยากาศแบบคนร่วมงานพี่น้องอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่สนุกสนุกมันไปบายอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นแบบ
อืม
ทั้งฝั่งผมฝั่งผู้จัดการเขาฝั่งเขาแล้วก็จะแซวกันสนุกกันครับ
อืม
อย่างตัวเช่มีโอกาสจะได้แบบเล่นซีรีส์อะไรต่างๆไหม
เล่นซีรีส์เหรอครับ
งานแสดงให้แบบแฟนๆได้ดูอย่างงี้
มีโอกาสก็อยากก็มีติดต่อมามีไป
อืม
cast บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็เดี๋ยวต้องรอโอกาสอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 ใช้หลายๆอย่างประกอบใช่ไหมว่าแบบจะเล่นเรื่องนี้มันต้องมีอะไรบ้าง
อะไรนะครับผม
หมายถึงว่าเหตุผลในการจะเล่นเรื่องหนึ่งอะเช่อะมีอะไร
รับแสดง
มันก็แล้วแต่บทด้วยเพราะว่าเราอยากเล่นอะไรที่มันฉีกจากตัวเองบางทีก็แบบ
อืม
สิ่งที่ติดต่อมามันคล้ายๆกับสิ่งที่เราเคยเล่นไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยค่อนข้าง
สิ่งที่อยากแสดงเป็นยังไงอะที่ฉีกจากตัวเอง
อ๋อคำตอบเดิมนะผมอยากเป็นฆาตกรครับ
อยากเป็นแบบพวกไซโคพาธอย่างนี้ปะ
<laughs>
ใช่ผมอยากเป็นไซโคพาธ
อืม
โอ้
อยากเป็นฆาตกร
เออ
ย
เรียกว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่อยากทำมากๆเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
อืม อ่า
ก็รอลุ้นดูเนาะ ว่าจะได้เมื่อไหร่อืมอืม
รอลุ้นดูครับรอลุ้นดู
อืม
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผม